สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆนะครับ จากโออิชิ Drink Station นะครับ ที่จริงก็ทำมานานแล้ว ที่จริงก็จัดกิจกรรมนี้มานานแล้วนะครับ แต่พอดีสำหรับคนที่ อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็ ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไปแบบอยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบไปเที่ยวญี่ปุ่น นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเล่นรายการไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ พอดีมีมีมีลูกอ่าลูกอ่าผู้ติดตามช่องนะครับ ก็บอกว่าอยากจะแบบอยากได้ทัวร์มีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากมีรายการอื่นๆอีกไหมนะครับเฮียก็เลยหามาให้นะครับ ก็เป็นโออิชินะครับ รอบที่แล้วนี่ไปกับน้องกราฟนะครับ แล้วก็ไปกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะไปอีกรอบนึงนะครับ ก็จะแจกอีกรอบนึง แต่ว่ารอบนี้อาจจะได้ไปเที่ยวเกี่ยวกับ ไปทัวร์ตามเขาเรียกอะไรตามรอยวันพีซอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็ โหลดเหมือนเดิมนะครับ โหลดแอปโออิชิมานะครับเข้าระบบนะครับ แล้วก็ไปซื้อโออิชิมานะครับ แล้วก็กรอกรหัสนะครับ ก็จะสามารถกรอกกรอกหนึ่งรหัสเนี่ย จะได้หนึ่งแต้มนะครับ แล้วเอาแต้มเนี้ยน่ะไปแลก เลือกว่าจะต้องไปลุ้นทัวร์หรือว่าจะไปลุ้น รถนะครับ มันจะมีกองที่หนึ่งกับกองที่สองนะครับ เป็นลุ้นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับ กับกองที่หนึ่งที่เป็นลุ้นทัวร์นะครับ โอเค เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็รอบนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมโออิชิเปิดศึกล่าท้าสะสมความสดชื่นนะครับ ก็สมัครสมาชิกนะครับ ต้องส่งลงแอปพลิเคชันโออิชิคลับก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ลงทะเบียนนะครับ เป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็ต้องสะสมโออิชิพอยต์ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ เมื่อแลกสิทธิ์แล้วไม่สามารถยกเลิกได้นะครับ แล้วก็สมาชิกต้องส่งรหัสและกดใช้แต้ม ชิงรางวัลในเวลาที่กำหนดนะครับ ก็กิจกรรมนี้จัดถึงวันที่ สามสิบ พฤษภานะครับเดือนนี้มี สามสิบเอ็ด วันนะครับ แต่ว่าเขาจะ ให้แลกได้ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภานะครับ ก็คือต้องกรอก รหัสนะครับ แล้วก็ส่งชิงโชคภายในวันที่ สามสิบ พฤษภา ตอนนี้เขาจัดเขาจับไปสองรอบแล้วนะครับ รอบที่สามก็คือสิ้นสุดวันที่ สามสิบ พฤษภานี้นะครับ กองที่สามนะครับครั้งที่สามเนี่ยลุ้นทริปนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ ห้าวันสามคืนที่ประเทศญี่ปุ่นจำนวนสิบรางวัลนะครับเขาแจกทั้งหมดสิบรางวัลนะครับ มูลค่ารางวัลละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ รวมเป็นมูลค่ารางวัล หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทนะครับตอนนี้ก็คือมีคนที่ได้รางวัลไปแล้วรอบที่หนึ่ง ห้า ห้ารางวัล รอบที่สองไปห้ารางวัล นี่คือเป็นรอบที่สามรอบสุดท้ายมีสิบรางวัลนะครับผม แล้วถ้าใครที่อยากจะไป ลุ้นรถ Toyota เอ ที นะครับผมก็เขาแจกไปแล้วสองคันนะครับกองสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะแจกอีกหนึ่งคันนะครับเป็นคันสุดท้ายนะครับแล้วก็จะแจกมอเตอร์ไซค์นะครับครั้งที่แล้วเนี่ยจากครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยแจกแค่ห้ารางวัลรอบนี้ก็จะแจกทั้งหมดสิบคันนะครับก็จะสรุปก็คือเขาจะแจกรถยนต์หนึ่งแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ สิบนะครับผมก็ รวมเป็นสิบเอ็ดรางวัลนะครับสำหรับใครที่ อยากไปที่ญี่ปุ่นนะครับก็ตอนนี้ของโออิชิก็ยังมีเวลาให้เล่นอยู่นะครับผมถึงวันที่สามสิบพฤษภานะครับก็สำหรับใครที่อ้อแล้วก็ สำหรับใครที่อยาก เป็นแฟนพันพีชอยู่แล้วนะครับเป็นตัวการ์ตูนเนี่ยตัวนี้นะครับก็ตอนมีกิจกรรมสำหรับสะสมการ์ดนะครับแล้วก็ทุกๆการสะสมเนี่ยก็ยังได้ลุ้นรางวัล Exclusive นะครับก็จะอาจจะเป็นพวก กระเป๋าที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยหมวกเสื้อเชิ้ตนะครับเอ่อ PlayStation นะครับแล้วก็เอ่อเท่าที่ดูมี iPhone ด้วยนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าว่าเขาจะจะจะแจกเท่าไหร่นะครับต้องอ่านรายละเอียดทีหนึ่งนะครับก็สำหรับใครที่อยากไปที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ก็ของโออิชินะครับเอ่อแจกไปเที่ยวทริปห้าวันสามคืนนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแจกสี่รางวัลนะครับก็ไปได้เลยไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ โหลดเลยนะฮะแอปโออิชิคลับนะครับโอเคครับถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับแล้วก็ชอบเนื้อหานะครับที่เฮียหามาให้นะครับก็กดไลค์นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับว่าส่งแล้วเป็นยังไงนะครับโอเคครับวันนี้ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนะครับโชคดีได้รางวัลกันทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ